สวัสดีนะครับทุกท่านผม ArjarnSek นะครับยินดีต้อนรับผู้ชมทุกท่านสู่ช่อง YouTube Channel ArjarnSek 5.0 นะครับวันนี้จะมาชวนคุยผ่านมุมมองบริการนะครับเกี่ยวกับเรื่องของภูมิรัฐศาสตร์โลกนะครับ ก็อย่างที่บอกนะครับทั่วโลกในขณะนี้นะก็จับตาดูนะกรณีความขัดแย้งในยูเครนนะครับโดยเฉพาะนะยูเครนเนี่ยนะที่สิ่งที่ขัดแย้งคือเป็นการขัดแย้งระหว่างสองขั้วของอำนาจนะครับนั่นก็คือทางด้านรัสเซียกับทางด้านสหรัฐแล้วก็พันธมิตร NATO นะครับโดยที่ยูเครนเนี่ยนะเป็นหมากนะในการเดินตัวหนึ่งเท่านั้นเองนะครับเพราะฉะนั้นขณะนี้ทั่วโลกเนี่ยก็จับตาดูว่าสถานการณ์ที่ยูเครนจะเป็นอย่างไรรัสเซียจะบุกยูเครนหรือไม่นะครับก็แน่นอนนะข่าวในสื่อตะวันตกก็กระพือเข้ามานะว่าโอ้ทางรัสเซียต้องบุกยูเครนจะบุกยูเครนจะบุกเมื่อไหร่นะโดยเฉพาะข่าวนะจากทางด้านผู้นำสหรัฐอย่างเงี้ยนะครับประธานาธิบดีโจไบเดนเนี่ยก็บอกว่าโอ้ นะรัสเซียเนี่ยเตรียมจะบุกยูเครนมีโอกาสที่จะบุกยูเครนสูงนะและจะบุกประมาณกลางกุมภาพันธ์65เนี่ยนะครับนะวันนี้จะมาวิเคราะห์กันนะว่าอ่านเกมทางการทหารรัสเซียนะครับเตรียมพร้อมเผชิญหน้าสหรัฐและพันธมิตร NATO เต็มพิกัดศึกเนี่ยจริงหรือไม่นะครับ เวลาเราดูนะครับเราจะต้องอ่านนะครับให้ลึกซึ้งนะอ่านให้ออกนะให้เข้าใจนะถึงสิ่งที่รัสเซียกำลังกระทำอยู่นะแล้วก็หมากเนี่ยจะเดินอย่างไรต้องบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยนะผม พอจะมองเข้าใจนะว่าสิ่งที่บารีปูตินทำอยู่เนี่ยนะคือเดินหมากอย่างไรนะครับ แล้วก็ ต้องบอกก่อนนะว่าค่อนข้างมั่นใจนะครับว่าทางรัสเซียเนี่ยนะในกุมภาพันธ์65เนี่ยจะยังไม่บุกยูเครนนะครับ ถึงแม้ว่านะจะมีจดหมายลับนะจากทางด้านประธานาธิบดีสหรัฐเนี่ยมาถึงทางด้านประธานาธิบดีของรัสเซียนะว่า ดูเหมือน ข้อเรียกร้องของรัสเซียเนี่ยนะจะไม่ได้รับการตอบรับนะฮะก็ไปในทิศทางที่ ยังยืนกรานเหมือนเดิมนะว่าเป็นสิทธินะเป็นอธิปไตยของยูเครนนะที่จะสามารถเข้าร่วมสมาชิกของ NATO ได้นะ ก็ไม่จำกัดสิทธิ์อะไรประมาณนี้นะซึ่งรัสเซียก็แน่นอนฮะขีดเส้นแดงไว้แล้วนะว่าไม่ต้องการให้ทางด้านสหรัฐและ NATO เนี่ย นะขยายมาทางตะวันออกนะแล้วก็ไม่อยากให้รับยูเครนนะเป็นสมาชิกของ NATO การที่สหรัฐและ NATO ตอบมาลักษณะนะของการที่ ไม่ยอมรับนะข้อเสนอของทางรัสเซียเนี่ย นะก็ดูเหมือนทางรัสเซียยังสงวนท่าทีอยู่นะแต่ทางรัฐมนตรีต่างประเทศของรัสเซียนะครับแล้วก็ผู้รับผิดชอบเนี่ย ก็ไม่ได้ปิดนะหนทางการเจรจาทางการทูตนะฮะก็ยังเปิดอยู่นะครับแต่ดูเหมือนว่าก็ไม่ค่อยพอใจนะกับสิ่งที่ทางด้านสหรัฐนะครับแล้วก็ทาง NATO ส่งมาเท่าไหร่นะครับ วันนี้จะมามองนะฮะว่ารัสเซียเนี่ยการที่ขนกำลังทหารนะกว่าแสนนายเกือบถึง 200,000 นายและอาวุธยุทโธปกรณ์หนักเนี่ยนะไป อยู่แถวแถวชายแดนของรัสเซียนะที่ติดกับยูเครนและบางส่วนก็ส่งทหารเข้าไปซ้อมรบร่วมกับเบลารุสนะครับซึ่งมีพรมแดนติดกับนะยูเครนทางเหนือนะแล้วก็ส่งกอง กำลังทางทหารนะครับไปในแหลมไครเมียนะพูดง่ายก็คือปิดล้อมนะครับยูเครนไว้ทุกด้านนะซึ่งแน่นอนถ้าดูผิวเผินเนี่ยก็ต้องบอกว่าโอ้รัสเซียเตรียมบุกรัสเซียเตรียมบุกนะตามที่ทางสื่อตะวันตกเนี่ยนะกระพือข่าวนะเสนอข่าวซะจนตึงเครียดไปหมดเลยนะทั่วโลกก็จับตาดูนะกลัวนะก็ดูภาพรัสเซียนี่น่ากลัวนะ <laughs> เตรียมที่จะบุกเข้าไปในยูเครนนะ ซึ่งทางรัสเซียก็บอกว่านะไม่บุกยูเครนนะไม่มีแผนบุกยูเครนนะย้ำแล้วย้ำอีกนะครับก็ปล่อยให้เจ้าหน้าที่นะทางการทูตนะทางรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศนะไปพบปะหารือนะไปตกลงกันก่อน ตอนนี้ประธานาธิบดีปูตินก็สงวนท่าทีก็คือไม่พูดอะไรเลยนะหลังจากที่พูดมาก่อนหน้านี้เยอะ พูดเตือนทางด้านสหรัฐพูดเตือนทางเนโต้นะครับก่อนหน้านี้ถ้าย้อนกลับไปเมื่อปีที่แล้วนะก็มีการถอนเจ้าหน้าที่นะ ของรัสเซียออกมาจาก เนโต้นะแล้วก็มีการขับทูตนะเนโต้กลับประเทศอะไรประมาณนี้นะครับตึงเครียดมา ก่อนหน้านี้ก็ส่งสัญญาณนะเป็น ปฏิปักษ์นะเรียกว่าไม่เป็นมิตรแล้วกันเป็นปฏิปักษ์นะต่อกันมาตลอดนะตั้งแต่ปลายปีที่แล้วนะครับซึ่งช่วงนั้นเนี่ยประธานาธิบดีปูตินนะแสดงท่าทีบ่อยอยู่นะก็ จะมีการวิเคราะห์ว่าโอ้โหความสัมพันธ์ระหว่าง รัสเซียกับเนโต้เนี่ยโอ้เลวร้ายสุดนะตั้งแต่เคยเป็นมาอะไรประมาณนี้นะซึ่งประธานาธิบดีปูตินนะก็พยายามจะบอกนะครับตอนแรกก็คือพยายามจะบอกนั่นแหละนะแต่ว่าผมก็บอกว่าจริงๆก็คือการที่รัสเซียนะ ขนกองทัพนะ ไปเป็นแสนกว่านาย 200,000 นายเนี่ยไปประชิดนะชายแดนยูเครนไปซ้อมรบอันนี้ไปซ้อมรบไปทั่วเลยนะ ซ้อมรบทั้งใน ประเทศเพื่อนบ้าน นะครับไปซ้อมรบในทะเล อะไรอ่ะนะทะเลดำนะ คือหลายที่อ่ะคือไปทั่วแล้วตอนนี้รัสเซียนะคราวนี้ ข้อตกลงที่รัสเซียนะประธานาธิบดีปูตินคุยกับประธานาธิบดีโจไบเดนเนี่ยก็คือเส้นแดง นะตามที่บอกไปแล้วนะแต่ตอนนี้รัสเซียคือส่งไปซ้อมรบไปทั่วเลย จนทั่วโลกนี้มองว่าโอ้โหรัสเซียเอาจริงสงสัยจะเปิดศึกเปิดสงครามแน่นอนแล้วนะและโดยเฉพาะทางประธานาธิบดีโจไบเดนของสหรัฐเนี่ยยิ่งมาพูดว่าโอ้จะบุกเวลานั้นบุกเวลานี้โอกาสสูงเนี่ยนะครับก็ทำให้ทั่วโลกตึงเครียดไปหมดนะ เอาจริงๆเนี่ยนะผมอ่านเกมนะทางการทหารรัสเซียเนี่ยเตรียมพร้อมเผชิญหน้าสหรัฐและพันธมิตร NATO เต็มพิกัดศึกจริงหรือไม่ตอบว่าจริง แต่รบเลยไหมยังไม่รบ เหตุผลที่ยังไม่รบนะเป็นเพราะว่าถ้าเรามองตรรกะง่ายๆเลยนะการที่ ทางรัสเซียเนี่ยนะขนกองทัพเป็นแสนนายไปประชิดชายแดนยูเครนเนี่ยก็คือ1นะก็คือเป็นการกดดันนะเพื่อพูดคุยเจรจานะในข้อเสนอต่างๆ แต่กันเองเนี่ยนะเขาก็คาดการณ์ไว้แล้วนะว่าถ้าเกิดทางสหรัฐและเนโต้เนี่ยไม่ตอบรับนะข้อเสนอของเขาเนี่ยนะเขาจะทำอะไรต่อไปนั่นก็คือมีโอกาสสูงที่รัสเซียจะคงกองทหารเป็นแสนนายนี่แหละ ประชิดรอบนะชายแดนของยูเครนน่ะนับตั้งแต่เบลารุสนะลงมาถึงรัสเซียไปจนถึงแหลมไครเมียเนี่ยคือปิดล้อมยูเครนไว้หมดและคิดว่าจะไม่ถอนกำลังทหารออกอีกหลายเดือน หรือในกรณีที่ สหรัฐและเนโต้รับยูเครนเข้าเป็นสมาชิก เราจะมองเห็นกองทหารรัสเซียเป็นแสนนายประชิดชายแดนอย่างเงี้ยเป็นปีๆนะผมคิดว่าอย่างนั้นนะครับ คือไม่ใช่ว่ายกไปแล้วก็ยกกลับนะยกไปเพราะว่าเขาคาดการณ์เหตุการณ์สถานการณ์การต่อรองนะแล้วเขาก็คาดการณ์ถึงผลนะที่จะยอมรับไม่ยอมรับนะคือคิดไว้หมดแล้วล่ะ นะแล้วก็เรียกว่าขนทหารเป็นแสนนายพร้อมอาวุธอุปกรณ์หนักเต็มอัตราศึกเนี่ยนะพร้อมกับระบบต่อต้าน ขีปนาวุธรวมถึงขีปนาวุธทั้งหลายเนี่ยคือไปประจำการนั่นเองนะถ้าข้อเสนอรัสเซียได้รับการปฏิเสธเนี่ยก็คือเขาจะประจำการนะทหารเป็นแสนนายอาจจะตั้งป้อมตั้งค่ายกันเลยแหละนะแล้วก็ติดตั้งขีปนาวุธต่างๆระบบป้องกันต่างๆเนี่ยรอบยูเครนเลยเพราะฉะนั้นวันใดที่ยูเครนนะถูกรับเป็นสมาชิกของเนโต้ นะครับหรือว่าเนโต้พยายามขยายไปทางตะวันออก ถ้าวันไหนที่ มีการรุกรานนะครับเขาเรียกว่านิ้วลั่นเนี่ยวันนั้นแหละครับรัสเซียเปิดเต็มอัตราศึก แต่ผมเชื่อว่ารัสเซียนะไม่มีแผนนะในระยะสั้นเนี่ยนะครับที่จะบุกเข้ายูเครนนะต่อให้ทางสหรัฐนะเนโต้ปฏิเสธนะข้อเสนอรัสเซียซึ่งนั่นคือชั้นเชิงนะของทางรัสเซียของให้ปูตินเองนะที่มองว่า สหรัฐและ เนโต้เนี่ยจริงใจหรือไก่กานะซึ่งผลก็พอจะเห็นแล้วนะครับว่าจริงใจหรือไก่กานะว่าจริงๆแล้วเนี่ยสหรัฐและเนโต้มอง ประเด็นความสัมพันธ์กับรัสเซียอย่างไรนะจริงใจที่จะมีสันติภาพจริงๆนะหรือว่าเป็นเพียงแค่ถ้อยวาจาเท่านั้นนะครับซึ่งรัสเซียต้องการให้สหรัฐและเนโต้เนี่ยรับรอง นะด้วยสนธิสัญญานะไม่รับยูเครนเป็นสมาชิกและไม่ขยายทางตะวันออกนะครับเพราะฉะนั้นการที่จดหมายลับของสหรัฐออกมานะในแนวที่ไม่ยอมรับข้อเสนอรัสเซียเนี่ย ก็เชื่อว่าหมากเกมนี้นะที่รัสเซียเดินเนี่ยนะครับนะเขา พร้อมแหละเปิดศึกเต็มอัตราศึกแต่ยังไม่ใช่เวลานี้นะเขาจะคงกองกำลังทหารเป็นแสนนายพร้อมอาวุธยุทโธปกรณ์หนักนะติดตั้งขีปนาวุธระบบต่อต้านทั้งหลายเนี่ยรอบยูเครนไปหมดเลย วันใดที่นิ้วลั่นขึ้นมา นะครับวันใดที่นิ้วลั่นขึ้นมานะครับต้องบอกว่ารัสเซียพร้อมเต็มอัตราศึกและขณะนี้ดูเหมือนจะเปิดนะแนวรบนะทางการทหารเนี่ยนะไปประชิดนะทางด้านสหรัฐอเมริกานะครับนั่นก็คือคิวบาเวเนซุเอลาแล้วก็นิการากัวนะครับแล้วก็พยายามจะหาพันธมิตรในตะวันออกกลางนะเพราะฉะนั้นนี่คือการเตรียมพร้อมศึกใหญ่ ต้องบอกว่าเป็นศึกใหญ่ แต่ยังไม่ใช่ศึกที่เกิดขึ้นในเร็วๆนี้ในกุมภาพันธ์ 65 นี้นะครับแต่เตรียมพร้อมศึกใหญ่ เพราะว่า เขาเรียกว่าวัดใจนะดูชั้นเชิง นะดูอะไรหลายๆอย่าง มองหลากหลายมิตินะเขามองลึกนะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้ข่าวที่ปล่อยออกมาว่าเดี๋ยวรัสเซียจะบุกยูเครนเนี่ยโดยส่วนตัวนะผมเชื่อว่าไม่บุกในเดือนกุมภาพันธ์ 65 นะครับแต่เตรียมพร้อมอัตราศึกพร้อมรบ นะคำถามคือถ้า นะสหรัฐและเนโต้เนี่ยพร้อมเอายูเครนเป็นสมาชิกก็เตรียมพร้อมนะรับศึกสงครามใหญ่นะซึ่งอาจจะลุกลามบานปลายเป็นสงครามโลกครั้งที่3ได้นะครับนะเพียงแต่มันไม่ใช่เกิดขึ้นในเร็วๆนี้นะแต่ว่ามันเป็นสัญญาณบ่งบอกว่า นะเตรียมที่จะเกิดขึ้นในอนาคตนั่นเองนะเพราะฉะนั้นการที่ประธานาธิบดีปูตินเนี่ยนะวางหมากเกมนะครับนะวาง เขาเรียกว่ากลเกมทางการทหารเนี่ยนะเพื่ออ่านใจนะสหรัฐและเนโต้นะพูดง่ายก็คือทางรัสเซียเนี่ยพร้อมแล้วล่ะสูงสุดนะที่จะรบแต่ยังไม่รบในเวลานี้แต่พร้อมรบทุกเมื่อ นะเพราะว่ารู้แล้วนะว่าจริงใจหรือไก่กานะครับแล้วก็ ถ้าเดินหมากไม่ดีนะต้องบอกก่อนนะครับนะหมากเกมนี้เนี่ย นะถ้ามันนิ้วลั่นเมื่อไหร่นะมีการรุกราน นะหรือว่าเมื่อยูเครนนะเข้าเป็นสมาชิกของเนโต้เมื่อไหร่ นะเกิดการเปิดศึกนิ้วลั่นขึ้นมา นั่นแหละครับเกมนี้บานปลายนะจะเป็นศึกใหญ่ระหว่างรัสเซีย สหรัฐและก็เนโต้นะครับก็ขอให้ฟังพี่มาก่อนแล้วค่อยเชื่อนะครับใครต้องการเข้าร่วมกลุ่มอาจารย์เสก 5.0 นะครับกลุ่มปิดทางเศรษฐกิจการเงินการเมืองสังคมภูมิรัฐศาสตร์โลกนะครับสามารถสมัครได้โดยการส่งรายละเอียดนะครับชื่อนามสกุลจริงอายุอาชีพเข้ามาในอีเมลได้นะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ